โอ้ย ได้บ่ล่ะ แม่นห้อยกันเอาบ่ โอ้ย
อืม
ตายห่า
มันกำลังจุลุขึ้นแล้วว่ะ
เขาหูมองมั้ง
เขาตัดใจมันบ่
เคลียร์ไหมบี เคลียร์ทำไมบัดนี้
อุ้ยสิจำไว้เด้อค่ะบัดนี้ มันวันที่เท่าไหร่ สิบ
เท่าแปด
เก้าแปด
สิมาสิบหยังตัวสิสิ้นเดือนนะ
อืมที่ อุ้ยไปอีกแล้วได้หลายอยู่เด้อค่ะ
อืม
แล้วทราบเอาเลยบ่หรือจังใด หึ ต้องเหลือจักดอกแน่
โอ้ยแนม
ได้แล้วบ่
เหลือตาเขา
มันหักบ่
อืม
ฮะ
ดอกน้อยๆพี่น้อง เห็ดปวก
หลายเด้อพี่ พี่เนี่ย ขามันอันนี้
แม่งเขาเอาไปเบิดแต่บ่ สิว่าได้เคลียร์ว่ามันเห็ดผอพุ่นบ่รุ่นนี้
โอ้พุ่นแล้วค่ะของดอกมันกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ
มื้อแลงแม่นหยังล่ะจังเมื่อให้มันพ้นซะก่อน
นี่เด็กขามันบอกค่ะนี่ ขามันที่ละค่ะนี่
พี่น้องไม่สามเดี๋ยวพี่ดูนี่
นั่น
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 ไปอีกเห็นสามดอกอยู่
นั่น
ที่ดิน
ค่ะ
นั่น
ดินมันอะไรเนี่ย
อุ้ยบางทีแล้วเอาจนขาหักขาเห่ไปเลยค่ะ
โอ้ย
บุ้ยคือหมุนคาชะนอหางเอ้ย
เทวดาสุกใส่ให้ผู้ขาได้ไปปนแดงได้แม่
แกงพวกอืม
เออแกงแดงได้แม่ เอา
เนี่ย
ใส่บี
เอาดอกมันก่อน
โอ้เอาดอกนี้ก่อนมา <laughs>
เอาขาหัก ขาบักใหญ่ด้วยค่ะ โอ้ยสภาพของโลกโอ้
คิดผิดคือคิดถึงเนาะเอากระตาหูใหญ่มานี่เนาะ
เนี่ย
เอ
เอ
อพุ่น
อ
โอ
ดอกเป็น้ขาหัก
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก
ตัวขาใหญ่นี่อืม ตัวใหญ่จังไดนั่งกลางคนละบ่มีใหญ่มันบ่ แต่ว่ามันเอาไปขาใหญ่
ใหญ่กว่านี้ ซ้ำนี่โป่งนี่ก็ยังว่า
ดินตีนถุงอยู่
นี่เดี๋ยวมือแล้วก็ลูกเอาเลยตัวนี้ ลูกเอาบ่ดูเอาค่ะ เอาบ่ถูกนะ
อุ้ยมันได้อีกแล้ว
จักดอกอ่ะ
ที่แม่นี่
สองดอกเลยเอาที่เอา
ทางนั้นแย่แย่งเฮ็ดปัวกันพี่น้อง
อืม อืมแม่ขาแม่
มันก็หักนี่ เอาเสียมแล้วหรืออีกที่ล่ะ
ยา
อู้ท่านไหนก็ได้เฮ็ดบ่
ยาประพฤติมิชอบ
แม่ขาคุณบดี
ฮะ ได้อยู่บ่อีก
ได้ดอกเดียวนี่แหละ อ่างคลิปอยู่นี่
ขามันหักนี่
แม่ ขามันก็หา
บ่คือ